ในขณะที่ นั่งสมาธิ ให้ทุกท่านกำหนดภาวนาไปตาม ความถนัด กำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัย ของเรา ในภาคเย็น วันนี้หลังจากเราสวดมนต์สาธยายมนต์เสร็จ ยังมีเวลา ก็อยากให้พวกเราได้ทำความเพียรต่อเนื่องด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งในเรื่องของการเจริญสมาธิภาวนานั้นเป็น สิ่งที่มีความสำคัญ ในพระพุทธศาสนาสำหรับพุทธบริษัท ไม่ใช่จำเพาะเจาะจงที่พระสงฆ์สามเณรอย่างเดียว แต่ว่ามีความสำคัญกับอุบาสกอุบาสิกา ที่รักษาศีลห้าด้วยรักษาศีลแปดด้วย ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้เข้ามาในร่มเงาพุทธศาสนา จึงต้องเอาภาระธุระทางด้านการเจริญวิปัสสนา ไว้เป็นที่ตั้ง หรือว่าไว้เป็นอันดับหนึ่งในการถือปฏิบัติก็ได้ สำหรับการภาวนาในภาคเย็นวันนี้ ก็ให้เรากำหนด ไปที่กำลังใจของเรา ดูกำลังใจว่า ในขณะปัจจุบันนั้น กำลังใจของเราดีไหม เราได้ปล่อยให้อารมณ์รักอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงเหล่านี้ มาเล่นงานจิตใจเราได้มากน้อยขนาดไหน ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านควรที่จะพิจารณาแล้วมองให้เห็น อย่าบอกว่าเราไม่เห็นความรักความโลภความโกรธความหลงเลย ต้องพิจารณาให้เห็นชัดให้ได้ว่าแต่ละวันเรารับอารมณ์ไหนมาบ้าง และรับมาแล้วผลร้ายที่เกิดขึ้นกับกายใจของเราเป็นอย่างไร ทีนี้เมื่อรับมาแล้วถ้าใครมีสติสัมปชัญญะ ก็คือรู้จักที่จะขจัด รักโลภโกรธหลงออกไป แสดงว่าเรายังมีความเข้าใจ ในเรื่องของพระธรรมคำสอนหรือในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติอยู่ คือถือได้ว่าเราสามารถเอาพระธรรมคำสอนหรือเอาแนวทางในการปฏิบัติ มาใช้แก้ปัญหาชีวิตได้จริง ในทางกลับกันถ้าใครก็ตามจะเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่ปล่อยให้กำลังใจของเราลงต่ำ คำว่ากำลังใจลงสู่ที่ต่ำก็คือลงสู่ที่ชั่ว ไม่ว่าจะเป็นความชั่วอันเกิดจากวาจาคำพูดความชั่วอันเกิดจากความคิดหรือความชั่วอันเกิดจากกายของเราก็ตาม ก็ถือว่ากำลังใจของเราลงไปสู่ที่ต่ำ และเมื่อลงไปสู่ที่ต่ำแล้วก็ยากที่จะ ดึงตัวเองกลับขึ้นมาสู่ที่สูง หรืออยู่ในภาวะที่ปกติได้ ฉะนั้นมันก็มีแค่นี้แหละระหว่างความชั่วกับความดี ในแต่ละวันเราทำอะไรมากกว่ากัน ทีนี้การเจริญภาวนานั้น ถ้าเราจะให้มองให้เห็นผลมากที่สุด ก็คือต้องหมั่นทำอย่างสม่ำเสมอ ทำต่อเนื่อง ทำเป็นประจำ แม้เราไม่ได้ทำในช่วงที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็น แต่มันก็ต้องมีเวลาเป็นของเราเองที่จะเจริญภาวนาขัดเกลาจิตใจ การที่จะเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติได้อย่างแท้จริงก็เหมือนกับคนที่เพิ่งจะมาศึกษาพุทธศาสนาใหม่ๆ ยกตัวอย่างเหมือนกับอุบาสกอุบาสิกาที่มาศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย บุคคลเหล่านั้นเขาจะต้องเห็นความทุกข์ซะก่อน เขาจึงจะเข้ามาศึกษาพุทธศาสนา ถ้าเขามีความสุขดีอยู่แล้ว เช่น มีเงินใช้ มีครอบครัว มีสามี มีภรรยา มีบุตร มีธิดา ก็คือสามารถที่จะ เลี้ยงดูตัวเอง ใช้ทรัพย์สมบัติที่เรามีไปได้ตลอดชีวิต บุคคลเหล่านี้เขาแทบจะไม่หันมาศึกษาพุทธศาสนาเลย เพราะว่าเขามีความสุขอยู่แล้ว แต่เมื่อไรก็ตามที่คนเหล่านี้เขามีความทุกข์ เขาถึงจะหันหน้ามาศึกษาพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นการเห็นความทุกข์เนี่ย ก็จึงเป็นบาทฐานที่จะนำไปสู่การศึกษาพุทธศาสนา ได้อย่างเข้าใจลึกซึ้ง หรือถ้าเป็นนักปฏิบัติอย่างพวกเรา ก็คือภาวนาอยู่บ้างเป็นบางครั้งบางคราว ก็ต้องกำหนดให้รู้ให้เข้าใจเห็นทุกข์ซะก่อน จึงจะสามารถปฏิบัติได้ เช่นเราเห็นทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วย สังขารร่างกายมันไม่เที่ยง ถ้าคนมีปัญญาจริงๆเห็นเพียงเท่านี้ มันก็จะปรงตก ก็คือไม่ได้สนใจใส่ใจกับกายสังขารมากไป ในทางกลับกันก็จะหันมาพัฒนาคุณภาพทางด้านจิตใจก็คือเจริญภาวนาไป แต่ว่าในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ได้กล่าวเรื่องของความทุกข์ ท่านใช้คำว่าทุกขตาก็คือสภาพที่เป็นทุกข์ สภาพที่มีการปรุงแต่งให้ทุกข์มันเกิด บางทีเราไม่ได้ให้ทุกข์เกิด แต่ว่าเราไปปรุงให้มันเกิดด้วย ซึ่งมีอยู่สามอย่าง อย่างแรก ท่านก็เรียกว่าทุกขทุกขตา ก็คือสภาพที่เป็นทุกข์โดยสามัญ เช่นทุกข์จากการหิว ทุกข์จากการหนาว ทุกข์จากการร้อน ทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์จากการที่คนรักล้มหายตายจากไป อันนี้เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยสามัญที่เราเห็นได้โดยทั่วไป สอง วิปริณามะทุกขตา แปลว่าทุกข์จากการแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เช่น วัตถุสิ่งของที่เราสะสมที่เราหามาได้ จะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์บ้านช่อง ทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็ตามที ตอนแรกมันมี คือมันมีมากเรามีความสุข แต่พอเราใช้จ่ายออกไปมันลดน้อยถอยลงจนกระทั่งบางครอบครัวบางคนไม่เหลือแม้แต่ทรัพย์สินเพียงแค่บาทเดียว มันก็เป็นทุกข์ทุกข์มากมายมหาศาลด้วย เขาเรียกว่าทุกข์จากการที่สิ่งที่เรามีมันเกิดไม่มีขึ้นมา คือมันเปลี่ยนแปลงไป และสุดท้ายท่านเรียกว่าสังขาระทุกขตา ตรงนี้ท่านหมายถึงความทุกข์ที่เกิดจากกายสังขารของเรา ในข้อแรกเนี่ยที่บอกว่าทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็เกี่ยวกับกายสังขาร แต่ว่าในข้อที่สามก็คือสังขาระทุกขตานั้น ท่านเจาะจงลงไปที่กายสังขารของเราโดยตรง โดยเฉพาะข้อนี้เนี่ยถ้าจะพิจารณาในหลักของการปฏิบัติเราใช้กายคตาสติก็ได้ ก็คือกำหนดดูกายของเรา ให้เห็นเป็นความไม่เที่ยงอยู่ทุกวัน ลืมตาตื่นขึ้นมาก็ต้องเห็นความไม่เที่ยงของกายสังขาร เห็นว่าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดีตาหูของเรามันฝ้ามันฟาง เดี๋ยวมันชัด เดี๋ยวมันไม่ชัด เดี๋ยวมันก็ได้ยิน เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ยิน นี่เป็นความเสื่อมโทรมของกายสังขารที่มันเสื่อมลงทุกวันทุกวัน ตลอดจนถึงการพิจารณาให้เห็นกายสังขารของเราว่าไม่นาน เดี๋ยวมันก็จะต้องล้มหายตายจาก โดยเราพิจารณาจากบุคคลรอบข้างที่ล้มหายตายจากไป ถ้าเป็นพระเป็นเณร ก็ดูฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเราที่ล้มหายตายจากไปว่า เดี๋ยวก็เกิดขึ้นกับเราเหมือนกัน ถ้าเป็นญาติเป็นโยมก็ดูบุคคลรอบข้างพ่อแม่ปู่ตาย่ายาย หรืออยู่ใกล้ชิดกับพระสงฆ์อยู่แล้ว ก็ดูพระสงฆ์ที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ หรือบุคคลคนใดคนหนึ่งก็ตามล้มหายตายจากไปก็พิจารณามามองย้อนดูตัวเราว่า ไม่ช้าไม่นานเราก็ต้องล้มหายตายจากไปเช่นเดียวกัน อันนี้คือการพิจารณาตามหลักของทุกขตาก็คือสภาพที่มันเป็นทุกข์ หรือสภาพที่เราปรุงแต่งให้มันเกิดความทุกข์ขึ้นมา ถ้าเห็นในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม ก็ถือว่าเราได้มองเห็นความทุกข์ที่เป็นทุกข์อย่างแท้จริงอันเกิดขึ้นกับมนุษย์ กับสัตว์เดรัจฉาน กับสรรพสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราก็จะสามารถที่จะเจริญภาวนาได้อย่างมีผลมีประโยชน์ต่อไป ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งในส่วนที่เป็นพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ญาติโยม ได้เอาไปถือปฏิบัติใน การปฏิบัติในครั้งถัดไป ต่อไปให้ ทุกท่านได้กำหนด คลายจากสมาธิและแผ่เมตตาพร้อมกัน